สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนิสามาทำอะไรเอ่ย
เค้กใบเตย
วันนี้มีเค้กใบเตย อันนี้คือข้างหน้านี่คืออะไรคะ
นี่คือไข่ปลา
ไข่ปลา
มีสองอัน
ใช่ซ้ำสองอัน แล้วก็มีลูกเล็กนะคะ แล้วก็มีลูกใหญ่ เค้กใบเตยหอมๆ วันนี้น้องนิสาจะมาชิมนะคะ ทำเสร็จแล้วร้อนๆเลย มา น้องนิสาชิม เอาฉีกครึ่งก่อนดีไหม ลองดูเนื้อหน่อยค่ะ มันนุ่มแค่ไหน เหมือนฟองน้ำเลย นุ่มนิ่ม โอ้ นุ่มนิ่มมาก ดูใกล้ๆหน่อยค่ะ นิสา เป็นไงคะ นุ่มไหมคะ
นุ่มค่ะ
นุ่มค่ะ ตั้งก่อนนะ ชิมเลยค่ะ ชิมเลยค่ะ เป็นไงคะ ไม่ต้องพูดนะคะ ว่าอร่อยแค่ไหน กินไม่หยุดเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ เนื้อนุ่มไหม
นุ่ม
นุ่มละลายในปากเลยเนาะ
อือฮึ
วันนี้ทำเค้กใบเตยนะคะ ลองดูนะคะ ดูสิคะ มีความนุ่ม โอ้ เด้งมาก ดูเนื้อนะคะ โอเค เนื้อนุ่มเด้งมาก ยื่นดูให้หน่อย ใกล้ๆ ให้เพื่อนๆดูหน่อย ว่าเนื้อเด้งแค่ไหน โอ้โห อร่อยใช่ไหมคะ หวานกำลังพอดีไหมคะ ว้าย หมดเลยเหรอคะ อร่อยมากๆนะคะ วันนี้น้องนิสาไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำเค้กอะไร ค่อยมาเจอกับน้องนิสาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ